คุณอ้อได้ขอบคุณพระเจ้า ไหนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณยังไงบ้างว่ามาลองดู
ต้องใช้หนังสือสมองความจำไม่ดี
ไม่คือ เอาในใจของเราเนี่ย ในใจของเราเนี่ยพูดจากในใจของเราไม่ต้องไป
ทีแรก ก็ขอไถ่บาป
อืม
ไถ่บาปว่าถ้าเราทำบาปทำกรรมอะไรไว้ที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือว่าตั้งใจทางกายแล้วก็วาจา ขอให้พระเจ้ายกโทษให้แล้วก็อาเมน
อืม อืมอืม
เสร็จแล้วก็พอขั้นตอนที่สองก็ พูด นับถือพระเจ้า
สรรเสริญ
สรรเสริญพระเจ้าทำให้เรา
หายโรค
หายจากโรคนี้
อืม เรามั่นใจว่าเราหายใช่ไหม
จาก
สรรเสริญพระเจ้า
ความในใจของเราพระเจ้าเนี่ยจะทำให้เราหายแน่นอน
มีความเชื่ออย่างนั้นนะโอเค
จ้ะ เพราะถ้าทำแล้วเราก็สบายใจ
อืม
เรามีความรู้สึกเราสบายใจไม่หมกมุ่นอยู่กับโลกของเราอ่ะ
อืมอืม
ปกติเราจะนอนหมกมุ่นเมื่อไหร่จะหายเนาะอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
ป่วย คนป่วยใกล้ยัง
อืม
ฮะ
ใกล้ยัง
เขาจองวัดให้เรียบร้อย
วัดไม่ว่างวันน้ำท่วม
อืม
เหรอ
ไปลำบากรอให้น้ำแห้งก่อนจะเป็นไรกันไป
ลำพระองค์ได้ไหมลำพระองค์